แอบไปแอบแอบมีคนแอบด้วย แอบด้วยอ่ะ อ่ะจอย
ฮัลโหล
ว่าไง
มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ แทนแทน
ผู้หญิงที่ไหนฮะ
สาวใหม่หนูเอง
คือรถผมได้ไงครับเนี่ยผมมีแฟนแล้ว
ฮะ ทำไมอ่ะ
<laughs>
ทำไมหรอ
ผมมีแฟนแล้วครับขึ้นมาได้ไงครับเนี่ย
คือไม่ได้หรอคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปขึ้นรถหนุ่มก็ได้ป่ะเที่ยว
นี่นี
โอ้ย่
เอ้ย
เอาให้ชัวร์โอเคจะได้ถอด
เอ้ย
ไม่เอาไม่เอา
หน้ากากทันที ไปแล้ว
เป็นไงเซอร์ไพรส์ป่ะ
กลับมาแล้วเหรอครับกลับมาแล้วเหรอ
อ่าใช่ค่ะ
ฮัลโหล
พี่ชาย
ครับ
พี่ชาย
ครับ
หนู
เซอร์ไพรส์
เหล็กพี่พี่นี่ให้มาพี่มังพี่พี่หัวแดง
ที่รักกลับมานานไหม หรือว่าแวะมาเฉย
เข้าเหรอ
แดงอ่ะ
ๆใช่
เหล็กพี่เหมือนแดงให้มา
มาเลย
โอ้ยไปตั้งนานเขากลับมาหมดวันคิดถึงอยู่ตั้งนาน
พี่หัวแดงแดงให้มาขายกับพี่อ่ะหนูขายยี่สิบแปด
ถึงเหมือนกันค่ะ
ขายเท่าไหร่นะ
ที่รักที่รักหายทันเดอร์ก็หายเขาอยู่กับอาหมวย
ขายเหล็กยี่สิบแปดหนูขาดเงินทำตู้น่ะ
เขา
สอง
ทันเดอร์หนี
มาแล้วนี่
คน
เที่ยวทันเดอร์
ไง
นี่ใครครับ
หนีเที่ยวทันเดอร์หนีเที่ยว
หนูหลิงหลิงฮะ
ทันเดอร์ไม่ได้ไปดูแลที่รักหรอ
เฮ้ย
เห็นเห็นโทนี่หลง
ยี่สิบแปดแล้วครับ เรายี่สิบห้า
ใช่ค่ะ โหพี่เขาบอกให้หนูโทรบอกพี่อ่ะเพราะว่าหนูขาดเงินทำตู้ชื่อ
ไม่ถึงใครอ่ะ อ๋อชื่อเขาชื่ออะไรครับพี่ชาย
อ่าพี่เขาหัวสีแดงอ่ะหนูถามไม่ทัน
อ๋อแต่เขาเพิ่งออกจากอะไรมาร์กมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมโทรไปคุยกับคนนั้นแป๊บนึงฮะแต่ผมรับแค่ยี่สิบห้าจริงแต่ถ้าสมมติถ้าจะรับยี่สิบแปดเดี๋ยวโทรไปบอกแล้วนะ
เอ้ย โอเคฮะ
โอเคนะโทษทีครับขอบคุณครับ ทำงานเสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะเสร็จเรียบร้อย
ถ้ามีอะไรต้องช่วยที่บ้านอ่ะพี่เข้าใจนะอย่าลืม
ครับ น่าจะ
ต้องไปบอกเปล่าต้องไปบอกอีกหรือเปล่า
ไม่มีอะน่าจะยังยังรอเรียก
หัวเขาเหรอ
ไปเถอะ
ที่รักไปเปลี่ยนสีผมครับ
เอาไป
เปลี่ยนแล้วพี่การให้เปลี่ยน
โอเค
เอาไปเปลี่ยนโทรศัพท์ก่อน
ทำไมพี่การต้องให้เปลี่ยนด้วย
ได้
ไปเปลี่ยนชุดด้วยเราอะ
ฮะ
เท่เหลือเกินนะโหแซ่บแซ่บสุดๆอ่า
โกโก้สุดๆเลยอะเนี่ยสองคนนี้ใส่ชุดไม่เรียบร้อยเลยไม่เห็นเหมือนหนู
อ่ะอ่ะ
เออเออน้องสาวพี่เรียบร้อยสุด
เลยอะดูดิ
ไม่สวยแล้วที่รักแต่งตัวสวยแล้ว
น้องสาวพี่น่ารักสุดแล้ว
ใช่ป่ะใช่ป่ะดีใช่ป่ะ
โนโนโน
สวยแล้วอุ้ยเหมือนกันเลยแค่คนละลาย
อ่า น้องสาวพี่ขึ้นรถมาดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเขาไปทำผมทรงนี้มั่งดีกว่า
โอ้น้องสาวแต่งตัวอย่างนี้
อะไร
ต้องอยู่แล้วต้องอยู่ในรถอยู่แล้วเจอกันเจอกันมากนะ
ทันเดอร์
อาอย่าหาทำเด้อ
<laughs> แล้วกลับมาหรือยังเขาไอหมอกลับมาแล้วเราอ่ะ
ก็หนูก็กลับมาพร้อมหมอไง
เราไปไหนที่นู่นเราก็ไม่ได้อยู่
อยู่
เราก็ไม่ได้อยู่ที่นู่น
อยู่
อยู่ก็โกงฮะไปไหนแอบเที่ยวมาดิเรา
อยู่ หนูอยู่ตอนที่เฮียไม่อยู่ไง
โอ้โหชีวิต
ก็เมื่อวานหนูไม่อยู่เฮียไปผิดเวลานะ ตอนที่หนูอยู่เฮียไม่อยู่
แล้วเมื่อต้องมาหาชี้แจงความ ไอ้คิดพี่แจ๊คไอ้สัตว์ขายหญิงแพงนะ ไอเด็กเวน
ว่าไงน้องชาย
อ๋อเหรอ
ครับ ฮัลโหล
พี่พี่บอกหญิงว่าขายเหล็กให้หญิงยี่สิบแปดใช่ไหม
ยี่ห้าเขาบอกเขาจะยี่แปดพี่เลยบอกโทรหาโทนี่เลย
ฮะ
พี่บอกเอาเบอร์ไปคุยกับโทนี่เลย
ยี่สิบแปดไอสัตว์พี่ยี่สิบห้าพอ
ก็ใช่ไงก็พี่บอกว่ายี่แปดแพงไปเลยบอกโทรหาโทนี่เลย
อ๋อเขาจะมาบอกผมแล้วบอกว่าเขาบอกว่าพี่นะมาขายเขายี่สิบแปดผมยี่สิบแปด
เขาเหลี่ยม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 
โอเคได้แค่นี้
เขาคือไอคนที่เราไปต่อยด้วยอะไอแก๊งสามสี Power Ranger อะจำได้ปะ
อ๋อได้อันนี้ครับ
เออเออนั่นแหละโทนี่คุยเลย
สวัสดีน้องชาย สวัสดีครับ
พี่โทนี่มาดิครับ
สวัสดีครับ
มุมเชี่ยอะไรวะเนี่ยไม่เคยลงโอ้โหแล้วลงแล้ว
แฟนมาเถอะทำไมพี่โดนนี้ไม่ดีใจวะโอ้โห คุณรู้ได้คุณเป็นผมหมอผมไม่ดีใจถามจริง เอามาใช้แล้ว แต่งตัวโป๊ะ เอ้ยไป ได้ข่าวของพี่ขึ้นมา
Let's go
ถูกเครื่องครับทำได้ ไม่คุยกับหมอเรื่องบองพองผมจะปล่อยให้เรื่องบองพองให้หมอเจอเอง
ไปไหนเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ใส่ชุดว่าชดเฉยเลยอะ ไม่ถอดเสื้อเลยนะเฮีย ว้าวซิกแพคก็อ่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย โดนเก่งด้วย
โอ้โห เกิน
โดนแน่นอนอ้อนสุดๆแล้ว เฮ้ยต้องไปรับเขาก่อน เชื่อลืมแล้วต้องบอก ต้องบอกไอ้แวนว่า เออ
อยู่ดีๆไม่ว่าดีหาเรื่องให้โดนกันบ่นอีกละ
นะ
แอบงงนะ
ใครโดนใครก็รู้หน่อยรู้ของหน่อยเนาะเลขา
อืม ก็เดี๋ยวใครซึมก็เดี๋ยวรู้กันเนาะ
เราก็รู้กันนะเนาะที่นี่บ้านผมแล้วผมบอกให้ก่อน
เดี๋ยวก็รู้กัน เอาเลย
ว่าที่เนี่ยผมเฉิดฉาย
เอาเลยครับตีกันเลยครับ
อ่า Oh my god ก็อะไรวะ กลัวอะไรอะ เร็ว
โทนี่เปิดเสื้ออีก
ฮัลโหล
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตลก
มาแล้วมาแล้ว
เอ้า
อ่ะ
มาคุมเลย
ไอ้โทนี่
ใส่เสื้อเลยนะ
มึงไปถอดเสื้อมาตอนไหนวะ
เขาเรียกวอร์มวอร์มมา
ออกไปวอร์มไปวอร์มมา
บอกอะไร ไปใส่เสื้อ
ใช่แล้ว
แต่ว่าแต่ที่รักโป๊
ยัง อ่ะอ่ะ
รู้ด้วยรู้ด้วยรู้เชิงด้วย
ดูดิ มาใส่เสื้อ
น้องเปลี่ยนแว่นดีปะ
เร็วเร็ว นี่ไงหนูใส่แขนยาวแล้ว
ฮะ
ไม่เอาเอานี้แหละ
เข้าใจปะ
รักวันนี้เธอก็น่ารักอยู่แล้วนะ
สวยแล้วชุดเนี้ย
มาใส่เสื้อพี่โทนี่ ไม่เอารักพี่วะ ดื้อเหรอ ไม่รักเรา
พี่พี่ว่าไงวะ
อะไรนะ
พี่ชายดูดิดูดิ
ชาเตอร์
ดูด
จ้ะเอ๊ะ
ิ
ที่รัก
เชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ โอ้โหโคตรเท่เลยเฮีย
อ้าว
เชี่ย
เออไงนักมวย
ที่รัก ที่รัก
มึงแม่งนักมวยของจริงว่ะ
อะไรนะ
จ๋า
ไอ้เชี่ยของจริงกูเชื่อเลย
ไม่โทนี่
ดูดิดูดิดูเชิงดิ
ยังอีก
มีเชิงด้วยเหรอ
นะ
บอกให้ใส่เสื้อ
เออ
เชี่ยเฟี้ยวว่ะ
นั่นดี
จะใส่ไหม
ดูดิ
เอ้
เขาบอกแล้วเฮีย
ย
ไอ้นะกางเกงไหน
ว่าเฮีย
เออดูดิดูดิ
ดี
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ล้อหลอกเหรอ
โอ้ย
ไม่ใส่เสื้อเลย
ขายาว
เอ้า เอาเป็นนักมวยไม่ดีเหรอเออ
ขอร้องไม่นะ นักมวยทำไม
ขายาวเหรอ
สีดำๆก็ได้
เออไม่โนบละ
ไป
งั้นก็เอาตัวที่พี่ใส่แล้วกัน
ไป ไปใส่เสื้อ
โอเค
โห
ไป
ใครก็โดนหน่อยหมวย
ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
นี่เนาะ
เฮียมันไม่ค่อยเข้าค่ะกางเกงหรือ
มันไม่เข้า
เนี่ยกำลังหาเกงเอาไปแล้วนะ
เปล่า
แม่งเอ้ยเปลี่ยนเกงด้วยเฮียแม่งครบสูตรเลยว่ะ
เวลาใจเย็น
ครบสูตรเลยว่ะ
เฮ้ยกางเกงนี้เข้าเลยแหละ
ไม่
เอ้ยกางเกงนักมวย
มันมีที่สั้นกว่านี้นะเฮีย้
โอ ยโทนี่เป็นนักมวยละ
โคตรใช่เลย โทนี่สิทธิ์เอ็น
พี่โทนี่
จี งี้เหรอ
อุ้ยสีแดง
เฮ้ย
คุณลุง
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
มังกร
เดี๋ยวกูด้วยเลยเดี๋ยวกูด้วยเลยเดี๋ยวกูด้วยเลย
อ่าเฟี้ยวบ้างบอกแล้วเฟี้ยว
อะไรอะพี่แจ๊ค
ไม่
เออ
เสื้อคู่คืออะไรอ่ะ
ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ อ่ะงั้นหนูถอดบ้างนะงั้นล่ะ
อ่าได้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 
ไม่ได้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 พี่ขอไปเป็นนักมวยก่อนโทนี่ก่อนไม่ได้โทนี่เก่งเรื่องอะไรวะโทนี่
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไม
เอ้ยดูดิ
โทนี่สิทธิ์ เอ็นจีปะทะ
โทนี่
ขึ้นมา
ไอ้แจ็
โทนี่เก่งเรื่องอะไร
ขึ้นมาเร็ว
คสิทธิ์ล้างครู
ไม่
ขึ้นมา
เรียกอะไรวะ
ขึ้นมาเร็ว
โอ้โหแล้วใครโทรมาอีกเนี่ยเสียงโคตรดังเลย
ไม่
ขึ้นมาเร็ว
ไม่เอา
เอาเลยครับเอาเลยครับมวย
ขึ้นมา
เคลียร์
บอกให้
ปั้มหรือเปล่
กันเองนะจ๊ะ
ใส่เสื้อ
าเอ
เอาแล้วค่ะจัง่หวะ
ย
ไม่
นี้
ไปใส่เสื้อก่อนไม่
เออมาเร็ว
เฮียจะพาไปเล่นมวยปั้มหรือเปล่าที่รัก
เออ
นั่นนะส
เออ
ิ
ไม่เอา
มวยดูนักมวยด้วยเป็นนักมวยไม่ดีตรงไหนอ่ะไหน
ไปใส่เสื้อก่อน
อยาก
ไม่เอา
บอกดิอ่ะ
ด้วยไม่วางเชียว
อาจอาจจะวางเชิงไม่ค่อยดีอ่ะดูดีๆขึ้นยัง
กูไม่ได้โทนี่เสียไอ้กางเกงเรียกอะไรนะ
ดีขึ้นบ้างแบบนี้อ่ะ เป็นเป็นมวยไหมดูเป็นมวยขึ้นไหมเรา
โทนี่โทนี่เกงเรียกอะไร
อย่าหาทำเด้อ
เดินมวยบ้างไหมฮะพี่ชาย
ไอ้โทนี่โทนี่เกงเรียกอะไร
เออเล็กไกลๆกับไกลๆหน่อยโอ๊ย ใครต่อยวะโอ้โห
ไอ้เหี้ยนักมวยกูแต๋วยังวะ
เอ้ยนี่ดูด้วยดูเชิงด้วยเออทำอะไรหนูดูด้วยหนูพี่ฝึกมาเยอะโอ๊ย
เหี้ยกูเชื่อมันเลยวะ ไหนวะ
ไปใส่เสื้อ
อุ้ยอันนี้แจ็ค อันนี้
เอ้ยเหี้ย
กูได้กางเกงละ
แจ็ค
มึงต้องยอมซีโนล่าให้กูอ่ะโทนี่
สุดยอด ต้องโอ้โห แจ็คใส่อันนี้เลยโคตร
จ๋า
ไม่เอา
เท่
ไม่เอาเหรอ
อันนี้เลยอันนี้เลย
ไปใส่เสื้อ
ไม่ใช่เหรออันนี้
กูได้ละ
ไม่เอา
กู
นี่สวัสดี
ไม่
ได้ละ
ครับ
ชอบไปใส่เสื้อก่อ
อันนี้ครับน้องชายอ่ะก้านพี่เทพปะ
น ไปใส่เสื้อไม่
เท่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
เอา
หล่อล่ำซิกแพคออก
เออเดี๋ยวดิเออ
กูได้ละ
นักมวยไม่ดีตรงไหน
กูได้กางเกงละจบแค่นั้นแหละ
ไม่ดีไม่เอายังยังยัง
อันนึงครับกดไม่ได้ครับเขา
ยัง
เอาตล
ต้องออกมาข้างนอกก่อน
ก
ไม่ต้องอุ้มด้วย
จัดไปเลย
เหมือนพวกชี
อุ้มก่อนอุ้มเขาหน่อย
ไม่
เปลือย
อุ้มเขาที
ไม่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 
ไม่เอา
ไม่อุ้มเขาทีเอากดไม่ได้ครับเปิดกดไม่ได้
ไม่ได้เลย อันนี้คือที่สุดละ
สุดยอดแจ็ค
โอ้ยดูตูดด
โคตร fashionista เลย
ิ ตูด ตูดเป็นตูดดูตูดด
ถูกต้องคือเราจะ คือเราจะเป็นผู้นำแฟชั่นเราต้องแบบว่าฉีกนิด
ิ
เออเราต้องใช่เราต้องฉีกเราต้องมีความ
นึง ไอ้โทนี่ถุงมือมันเลขอะไรวะ
ดูตูดดิ
กล้า
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวมาผมบอกไอ้แฟชั่นผมนี่ผมล้ำยุคสุดแล้ว
โทนี่ถุงมือเลขอะไร
เออถุงมือไอ้ตองไอ้คำว่า
ครับ
ดี อี อะ เลขหนึ่ง
ฮะ
มันอยู่ข้างล่างทอโซ่หนึ่งอะ
ข้างล่างทอโซ่วันหนึ่ง
อืม
โอ้โหกูเจอละ
อ่ะยังเฮ้ย
เออเออ
พี่การใช่เปล่า
เอาดูดิดูดิเขาบอกว่าหมัดผมหนัก
โอ้ย เฮีย เฮียหมัดแม่งหนักจริง
อุ้ยเสียง
ดูดิดูดิ
หมัดแม่งหนักจริง
แปลก
ดูดิ
เอ้ยเสียงไม่เหมือนนวมเลยนะ
บอลเหรอ
คนคนก็บอกว่าหมัดผมหนักเออคนเนี้ย
น่าจะดิ
จบ
เสียงดังแก๊กเลย
ใช่
ๆดัง
อ่ะ
ดังแก๊กแก๊กไม่ใช
กูได้ละ
หมัดผมหนักจ่ริงพี่ลองต่อยผม
อ่ะยัง
เฮ้ยถ้า
ดิพี่ยักษ์
ยังบอกให้ใส่เสื้อพี่โทนี่
ครับเอาหนึ่งเขาขอเล่นอะไรแบบนึง
ไปใส่เสื้อก่อน
แล้วเราจะคุยกันได้ยัง
เขาขอเล่นอะไรแบบนึงอ๋อเอาดิเขาเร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 า
นะ
ไหนเราบอกเป็นพี่มังกร
ต่อยผมดิเราต่อยผมดู พี่ต่อยผมดูดิ
เราจะคุยกันได้ยัง
ไปบนเขาไปบนเขา
เฮ้ยใจเย็นพี่ชาย
ที่รัก
โอ้ยโอ้ยโทนี่เหี้ยกูจะตายกูจะตายโทนี่กูจะตายเชี่ย
เอ้ยใจเย็น
เป็นมวยโทษทีเป็นมวย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งตอบสนองไวซะด้วยตัวนี้
โทษที ที่บ้านบอก ที่บ้านบอกให้ที่บอกให้สู้
ไอ้เหี้ยตัวนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยโทนี่ติด เอ็น จี
คนนี้สีเอ็นจี
ที่รั
ไอ้เชี่ยเอ้ย เฮ้ยทากัด
กดด้วยกดด้วย
นี่นี่นี่
อ่ะแล้วเขาไม่ใช่ตรงไหนลองบอกเขาสิ
นี่ ดูดูเชิงด้วย
ไม่เอาเขาไม่เอา
คือดูดูเชิงด้วย
เขาเขาไม่ใช่ตรงไหนบอกเขาหน่อยดิ
ไม่ไม่ไม่คือดูเชิงด้วย
ถอดเสื้อทำไมเขาไม่โอเคใส่เสื้อ
มาอยู่กับวินีน่าสองคนอะ
ไม่ไม่
ก่อน
เหงาหงอยกันสุดๆ
อ่าโอเค
ดูเชิงด้วย
ไม่เอา
เปลี่ยนดีๆ พี่แจ๊ค
ไม่นี่ดีสุดละ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาเปลี่ยน
ไม่เอา
อันนี้คือเท่เลย
เปลี่ยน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 
ไม่มีอะไร
ไม่ไม่อันนี้คือเท่เลย
พี่แจ็คไว้ไว้ว่างๆพี่แจ็คไว้ว่างๆเรามาเอาละ
ไม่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  อุ้ยอย่าต่อยอย่าต่อยจะตายแล้ว
ไว้ว่างๆพี่แจ็ค ไว้ว่างๆ
โอ้
แต่ฉัน
ไว้ว่างๆเข้า
ยเหี้ยใคร
เอาของมาขาย
มาเปลี่ยนเราว่างๆเปลี่ยน
ขยับกู
เขา
เจอกันก็แบบ
ไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะพาค่ายมวยเราออก
ครับ
มีของมาที่รัก
อาละวาดเอง
ใช่
โอ้ยเหี้ยขายแพงคนนั้นขายแพง
เป็นความสัมพันธ์แบบธุรกิจ
ใช่แล้วรักกันแบบธุรกิจ
เขาเขาขายแพงคนนั้นน่ะยี่แปดเลยนี่
ตอนที่รัก
ไม่เอาไม่เอาแพงไป เออ
ไปเขาเปลี่ยนชุดกัน
ไม่เอามันแพงไอ้เหี้ยซื้อไม่ไหวสามหมื่นกว่า
พี่แจ็ค
จะมาอยู่ยาวแล้วใช่ไหมที่รัก
พี่แจ็คเปลี่ยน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 
เออ
ฉันเริ่มได้เข้ามาทุกวันแล้วใช่ไหม
ไว้แล้วค่ายมวยเราไปอาละวาด
ยังไม่เอาอาหมวยไปอยู่แก
ใช่แล้วค่ะ
เราเก็บค่ายมวยไว้ก่อนพี่ชาย
ฮะ
ฮะ
เราเก็บค่ายมวยไว้ในใจแล้วเดี๋ยวหาวันออกอาละวาดกัน
เขามีการกินข้าวอยู่แล้ว
ได้ รู้เรื่อง
อ๋อ
คืออันนี้แต่งแต่งให้ดูเชิงเฉย
ใช่ให้ดูว่าเรา
เนอะ
ๆให้
แม่งทรงได้ก
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแ
็พอแล้ว
เขาไม่อยู่กับว่าเออแก๊งนั่นแหละแก๊งปลายอ่ะ
ต่งให้รู้ว่าเราแบบเอ้ยไอ้เหี้ยเอานะคือเราเอานะประมาณนี้
ใช่แล้ว
แล้วเขาจะเป็น
สุดยอด
แล้วแกงไอ้พวกไอ้
ก็คือ
แล้ว
คนไม่
เหรอ
ใส่นวมถือสนับไม่มีใครเห็นหรอกว่ากูถืออะไร
ถ้าแก๊งสโตแหละแต่แก๊งสเปิร์มแตกไปแล้ว
สุดยอด
สบายละ
ทำไมอ่ะ
ก็มีปัญหากับภายในนิดหน่อยก็เลยเอาเปลี่ยน
เออ
เปลี่ยนมันไปเลยเป็นระบบมันไปเลย ใช่แล้ว
เออต้องพาผมไปเจอที่รักผมซะหน่อยวะไอ้ที่มันลืมเลย
โอ้คิดถึงจังเลย
ใคร
อ่ามึงเดี๋ยวเขาพาไปเจอ
เอามาแบบว่าที่ที่รักทั้ง
นอกใจเขาเหรอ
ใช่พาไปเจอ
สองไม่อยู่อ่ะเขาแบบเจอเรื่องวุ่นวายเต็มไปหมดเลยอ่ะ
นอกใจเขาเหรอ ฮะ
มันแต่งชุดคู่เอาด้วย
ไม่รู้จะระบายกับใครเลย
อ๋อ
เอานะ
โอ้นะอ้าวกดผิดคน
เอาก่อนนะ
ใครเขาทำอะไรกันวะว่าโอ้นะโอ้นะอะไรกันวะ กูโดนหมัดแน่กูดูทรงแล้วกูโดนหมัดแน่
ช่วงนี้ซุนบ่อยๆซุนไว้
โอ้นะ
ไปค่ะ
ใส่เสื้อคู่กันด้วยเหรอ
โอเคเราเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ฮะ
ใช่
ดูแลใหม่อ่ะดูแลดีแล้ว
โอเค
เก่งตัวนี้เป็นไงไอ้นา
ถ่ายรูปคู่ทุกวัน
ไหนอ่ะ
นั่นไงเปลี่ยนชุดแต่งชุดอยู่
โคตรจะจ้าบเลยพี่ชาย
โอ้โหโคตรจ้าบไปอีก
เอาดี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 ใส่แต่ด้วยใส่แต่
เดิน moonwalk อยู่นู่น
จะไปเลยต้องแตะคู่นี้อยู่แล้วของพี่อะ รอบนี้เปลี่ยนเลย
ค่ะ
ใส่ถุงเท้าด้วย
ใช่น่ารักอยู่แล้ว
ที่รัก
น่ารักช่วงนี้น่า
เหรอ
เท่เลยว่า
รัก
ทำผมทรงเดียวกันให้หมดเลยไหมคะแค่นั้นนะ
ไป
ฮัลโหล
ใช่ใช่เขาว่าจะไปเปลี่ยน
เอาใส่รองเท้าคู่
อะไร
ไปปะ
เขาสิว่ารองเท้านี้ใส่ได้ป่ะมีป่ะ
งั้นเราไปแบบผมเหรอ
ลองดูดิ
ทำไมที่รัก
คู่ไหนอ่ะ
ที่รักแมลงสาบกคะ
คู่ที่เขาใส่อยู่เนี่ย
แม่ง
ที่รักไปเปลี่ยนทรงผมกันปะ
ขอยืมตังค์หน่อยร้อยหนึ่ง
มาเล่นอะไรอ่ะ
นี่มันผู้นำแฟชั่นชัด
เดี๋ยวเขามานะ
เขาเลขรองเท้ามันเลข
ๆเอาเชี่ย ชุดเลยเนี่ย
สิบสี่
ไม่มีตังค์เหรอ
ไม่ใช่กดยกเลิกไปเมื่อกี้โอ้โหอุบาทมาก
ดูหน่อย มันมีรองเท้านะเปล่า
สิบสี่เหรอ อันเนี้ยสิบสี่อะไรอ่ะ
คู่ที่เขาใส่อยู่ตอนนี้มันมีเปล่าอะ
อะไรอะไร
เขาไม่รู้อ่ะทันเดอร์มันทันเดอร์มานี่หน่อย
จ๋า
ใช่ ลองดูทีว่าตัวที่พี่ใส่ตอนนี้มีเปล่า
มีไหมอ่ะ
อันไหนขอดูหน่อย
เนี่ยโอเคแล้วเนี่ย
ของผู้หญิงมีไหม
รองเท้าเหรอ
ใช่
อ่า
ขอดูแป๊บ
เขาไม่เคยเห็นว่ะ
แป๊บนึงนะ เนี่ยเป็นเลขาแหละ
ดีมากดีมาก
พี่เราพี่โทนี่นอกใจ
เท่านี้เจ้าเบบอ่ะ
เอ้ยไปหาใคร
อะไรนะ
พวกเจ้าเบบอะครับ
ไม่รู้ผมใส่เสื้อคู่กันด้วยอ่ะ
ฮะ
เจ้าเบบเจ้าเบบกับแวน
เรื่อง
อ๋อเอาไปนั่งอยู่เขาไปทำงานอยู่มั้งครับ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อโอเคครับ
พี่เหรอ
มา
ว่าไง
โอ้โหแฟชั่นสุดๆ
น้ามา
น้ำมา
อยู่แลนด์มาร์คพิมพ์ดาแชทมา
เป็นไง
อ่ะเดี๋ยวไปรับคนมาส่งก่อนแล้วเดี๋ยวนั่นเป็น
ไอ้ก้ามีตังค์คืนกูยังเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
แฟนแล้วกัน
โอเค
ไม่มีตังค์
อ่า
ไปหานะโอเคได้
มีแล้วบอก
ใส่คู่นี้ก็ได้มั้ง
โอเคแต่ว่าแต่
ไหน
มีเปล่าครับ
ไปไปเดินบาร์โฮสที่ไหนอะ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นนั่นทุกคู่กัน
เฮ้ยบาโฮอะไรเย่ดี
ได้ไปบนเขา
คือกูแบบว่า
ไม่ใส่คู่กับคน
ได้ได้
กูอยู่ละ
นั้นหรออ่ะ
เอาสักครู่
ใช่
คู่ใครเหรอ
เสื้อใส่อยู่แล้ว
มันจะดีมากเลยถ้าไม่มีรองไม่มีถุงเท้าละ
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่กูสะพายกระเป๋าแล้วกูจะไปโรงเรียน
<laughs>
พี่ชายโคตรจะรั่วเลย
ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนละ
โคตรโก้อยู่แล้วโทนี่เป็นไงพี่สะพายกระเป๋าแล้วพี่จะไปเข้าครอส
เฟี้ยวพี่ชาย
ส่งนะ
ฝาแฝดพี่น้องฝาแฝด
ใช่
พี่อาส่ง
ไปแล้วพี่ก้าน
นะครับ
Let's go.
พี่โทนี่ไปเขาเดิมเหรอ
ที่เดิมนะที่เดิมนะ
ที่เดินไปไม่ได้ดิ
พี่โทนี่
ครับ
ไปเขาเดิมเหรอครับ
ใช่เขาอยู่เขาเดิมกันมั้ง
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ต้องไปรับคนมาก่อนวะ
โอเคครับได้ครับ
ไอ้ก้ามมึงอยู่เวลามึงดิเดี๋ยวพี่มา
อยู่อยู่ราใคร
เออตอนนี้บอกพี่เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
โอเคครับ
ไปได้แต่มันกลับเวลากลับมันไม่ได้เพราะเขามาคือเขามากับเราไงแล้วตอนกลับมันก็จะรู้สึกเคว้งครับไม่ใช่รถไฟชนกันแต่เราเอาเขามา ถ้าทำดีปะ คือเราเขามามันต้องรักษาความ เขาเรียกว่าไงอ่ะก็คือเขามาเราก็ต้องรับผิดชอบ อันนี้ใช่อันนี้คือเรื่องจริงครับ ผมไม่ได้คิดอะไรแต่อ้าวสมมติว่าผมพาแฟนออกมาแล้วปุ๊บแล้วตอนเขากลับเขาต้อง อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกลับกับเพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนมารับก็ได้ อ่ะ แล้วกูเอาเขามาทำไมวะ ผมรีบไปรับแล้วรีบไปส่งแล้วไปรับแฟนต่อ แล้วมาหน้ามาด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยชีวิต เหมือนจะเข้ามาผิดเวลานะจ๊ะนะ เอ้ย เฮ้ยสาว
ครับ
ให้ไปไหนกันหมดล่ะ
แวนไปรับนะอีธานมั้งหรือไปหาเนี่ยแหละ
น่าไปหาครับ
ใช่เอ้ยใครมา
เอ้า ไม่อยู่แล้วมั้ง
ไป ไปพี่โทนี่ไป
เอ้า ไปไหนต่ออ่ะไปไหนกันหมดแล้วอะครับ
ไปส่งแล้วอ่ะให้ให้เขาให้เขาไปเรียนมากันมั้ง
งั้นไปส่งก่อนก็ได้เราไปรับน้ากันที่อะไรมาร์กไป
โอเคได้ไป
ส่งกันไป ไอ้มขัดด้วยครับ
ครับ
ใครเห็นก็ว่าตายตรงนี้
ค่ะ จริง
ใครเห็นก็ว่าตายจ้ามีปิ่นโตหรือยังครับ
เพิ่งกินไปครับ
เหลือไหมครับ
ไม่เหลือแล้ว
อ๋อ แล้วไปทำอะไรต่อครับเนี่ยไปดำน้ำต่อเหรอฮะ
น่าจะ น่าจะยืนเล่นอยู่แลนด์มาร์กก่อนมั้งครับ
ชิลจัง ขอตังค์ใช้หน่อยครับ
โหโทนี่เงินเยอะเมื่อวานยังปล่อยกู้อยู่เลย
ไม่โพสต์ไปโพสต์โพสต์ให้เหมือนมีเงินไปกันนะฮะ โพสต์ไว้
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าใช่แล้ว โพสต์ให้เหมือนมีเงินอย่างนั้นแหละ
ได้ไหมปรับได้ไหม
นะครับ
อ๋อหมายถึงบอกทวิต
นี่ครับเจอกันฮะ
ครับ
นะ
ว่าไงฮะ
นายก
อะ
ครับ
อ่า
เอาไลน์ออก
คิดถึงจังครับ
ติดไป
อะไรนะ
ไม่
อะไรนะ
อะไรนะฮะ
อะไรนะ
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 ฮะ
ฮะ
ติดใจติดใจ เดี๋ยวเราเข้ามาเดี๋ยวเราเข้ามาเดี๋ยวเราเข้ามาเลย ไม่ไม่รู้ดินะไม่รู้
ฮะ
อะไรนะนี่นี่มาแล้วแล้วฮะ ฮะ ฮัลโหลฮะ เฮีย เอาไอ้สักกูใครเนี่ย หูดับ หูดับ